มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังมีแบต
เอามาค่ะมาค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วป๋าตุ๋ยมาแล้วนะฮะ อ๋อ
เป็นไง เป็นไงซิ
ว้า
เริ่มเข้าท่าแล้ว
เริ่มเข้าท่าเริ่มเข้าท่าอัตตา โอ้
ปิดน้ำด้วยปิดน้ำด้วย
ย เก๋าเก๋าโคตรดีฟิลเลย มาเทียบท่าฮะ
ตัวนี้ประมาณ100นิด
อาเต้ โอเคเก่งแล้วนะฮะ
สปาร์คมัน 90อันนี้ก็พอๆกับสปาร์คแหละเพราะมันแข่งรุ่นเดียวกันไง
สุดยอด เป็นไงบ้างเฮีย
โอเค
เหรอฮะ
แต่ไม่ฝืนต้องไม่ฝืนมันต้องไม่เก่งเลยปล่อยมันไปเลยแม่งโอเคเลย
โอเค
ต้องปล่อยแบบธรรมชาติ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาทริปเยอะมาก
ซื้อแล้วล่ะ
คลิปเยอะมาก
ต้อง
อาเหลียงขำนะฮะ หลังจากที่ พ่นยามาหลายสัปดาห์มาก
ไม่ขายไปซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ถ้าขายแล้วเรือในแก๊งก็ลดลงดิ
เป็นไงมั่งเอาติน เย็นมากเลยเหรอลูก
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะนะ
โอเคป่ะ
ตอนนี้ก็เอาแรงวางเลย
ชอบไหมเอาตินลองขับดูดิ
ลองขับเปล่าเล่นต่อ
ลองขับ กับพี่ตองเนี่ย
ตองต้องไม่ต้องตองต้องปล่อยมันไม่ต้องขืนเลย
เอาติน ตินครับ
ตอนแรกมาขืนแม่งขับโอ้โห ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมา
แลกเสื้อแลกเสื้อ แลกเสื้อวินกันฮะไปแล้วพี่ตองกำลังจะลงท่าต่อแล้วนะครับ
โอ้ถ้าปาร์คมาด้วยนะเล่นผมเล่นไก่ตองมาเลยซัดเลยเข้าคู่เลย
นี่ ว้า ดาราฮะ
พี่ป๊ามายังไงก็บอก
ติดใจ อ่ะ
ไหนตองบอกไหนเต้บอกอนุมาลา
โอเค พี่ตองลงอีกแล้วอุ้ย
มาหรือเปล่า
ตองไปกับพี่เต้ปะพี่ตองมา
เจอกันนะครับ พี่ตอง
ว่า
ออกตัวยืนไปเลย
ยืนไปเลยเหรอ
ยืนมาเท่ไง
ตองถ้าจะให้ออกตัวเร็วนะตองต้องยืนกดท้ายหลัง
ใส่แว่นไปอีก
ให้ใบพัดมันจุ่มน้ำให้อยู่ไง
ดูดีมากมาย ต้องใส่แว่นด้วยอ่ะไม่งั้นไม่หล่อ
ระวังแว่นล่วงน้ำนะเว้ย
safe สุด
เกือบนะเร็วที่สุด
ไม่เราขับแล้วแบบเราเขาโค้งแม่งเหมือนรถจะล้มอ่ะเหมือนเราขับขี่มอเตอร์ไซค์จะล้มอ่ะ
ไปนะฮะ ไปฮะพบกับพี่ตองฮะคลิปนี้
วืบไปเลย
เอาขาไปหลังอีก
แล้วก็เสียวอีก
หล่อมาก
ตอนเนี้ยยืนเนี้ยกดหน้าเลยแล้วออกนะ
อาเหลียงเทแล้ว
เอาขาเหยียบถ่ายน้ำหนักไปข้างหลัง
ไม่
เอาละ
เดี๋ยวตกก็รู้เอง ไป
ตองไล่ลำต้ม
โอ้ยสุดยอดไอ้สิว
พอกดท้ายปุ๊บมันจะเนียนกว่าเดิมไหมล่ะ
ไอ้สิวเจ้าลมกดนะฮะ
มันต้องนิ่งประมาณนี้รถเรือจะนิ่ง
สุดยอดฮะ
ใช่
ถ้าเราผ่อนโอ้โห
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันค่ะ
กดสุดอย่างเดียวเลยสุดอย่างเดียว
แล้วสุดมันนิ่ง
ไม่
เลย
แล้วเข้าโค้งนะตุ๋ย
ต้องอย่าเบา
เริ่มซนเริ่มซน
มันเหมือนมอเตอร์ไซค์จะล้มไงตอนแรกไม่เคยไง
บอกให้ไปขับเจ็ตขับเจ็ต
ถ้าเบาคันเร่งปุ๊บมันจะไม่เข้าโค้งมันจะเลย
โอเคนะฮะ บ๊ายบาย